มากินเลย
ถ้าเป็นเขาเขาจะไม่กล้าขอนะดูหน้าพี่เกด อันนี้ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจอ่ะ เบี้ยวแล้วปั้นก่อน
ไปทำมาใช่ไหม แล้วในตอนนี้ประกวดนั้นเนต้องพบสื่อไหม
ประกวดอันไหน
คือมากคนอ่ะ
พบ
ทำอะไรบ้าง
ไปเก็บตัว พอไปเก็บตัวใช่ไหม
เฮ้ย
ก็
ตีไปเป็นวันไหน
ไปเก็บตัว แล้วก็ ไปพบแต่ละสปอนเซอร์ ทุกวันทุกวันเลย
กี่เป็นระยะเวลาประมาณ
โอ้โหกี่วันวะมาดิ
ปี8เหรอ
คนละอ่านกันของเนสเนี้ย
อ๋อ
คิดดูพี่เคต้องแต่งหน้าทุกวันทุกเช้าอ่ะ ก็15 คนนะผู้หญิงอยู่ด้วยกันอ่ะ
ไม่ตีกันบ้างเหรอ
ฮะ
มีแบบแย่งซีนกันไหม
แล้วติดแน่ๆดิผมร่วง
มันก็มีอยู่ อันนี้ได้เหรอ
อ๋อหมดละ น่าจะมีที่คาดผมวะ เคมีไหม อยู่นะ
ห้องน้ำ
ได้ไหมอย่างเงี้ยได้ไหม
ยีราฟอะ แล้วไม่แย่งซีนกันบ้างเหรอ
ฮะ มันก็มีแบบ ช่างแต่งหน้าคนไหนที่แต่งสวยๆอะไรเงี้ย
ทำไม
ก็จะแบบ
ทำไมอ่ะ เด็กก็จะแย่งกัน
ก็ไม่จะแย่งกันก็จะแค่บอกว่าเดี๋ยว
วัด5 6เอาใหม่
เอาไม่วะ
เรานั่งพร้อมกันสี่ 5 6 7 8
ถ้าจะสมานฉันท์ขนาดนี้
ทำไม
ก็
ทำไมนะ
แบบถ้าจะรู้ไงว่าพออยู่มันจะรู้ว่าใครแต่งหน้าสวยใช่ไหม
อืม
ก็จะแบบรีบอาบน้ำอย่างเงี้ยเรารีบไปนั่งจองอะไรเงี้ย
โอ้จริงเหรอ
จริงไปนั่งจองคนทำผมอะไรเงี้ย แล้วก็ขอนู่นขอนี่ขอใต้ตาวิงวิงอย่างนี้นะคะอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วเขาทำให้ไหม
เขาก็ทำให้แต่ก็แบบ
มีไหมที่เขาแบบ เลี่ยง
มีบางคนก็โดนเรื่องทรงผมอะไรเงี้ย
โดนเรื่องอะไร
ว่าแบบ พี่มันตั้งมันเป็นกระบังมันแก่ไปอะไรเงี้ยเขาก็พูดแบบว่าอะไรวะ ใครว่าโดนก็แบบพูดว่าเนี่ยเรา น้องคิดว่าน้องจะมาของงี้ได้หรอเขาสั่งมาอย่างนี้ก็ต้องทำตามนี้นะคะ
พอแล้ว
อย่าอะไรวะอย่ามากเรื่องหน้าหลาไปเลยตอนนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
เราไม่ใช่ผู้หญิงด้วยด่ะ
ใครด่าด่านี้เหรอ
ไม่
นี่เคยโดนไหม
เขายังไง ไม่เคยเพราะเน็ตไม่เรื่องมาก
อุ้ย
เน็ตยังไงก็ได้
ทุกวันเลยเนท ที่ตอนที่ไปขอบคุณสปอนเซอร์
อืม
กี่วันประมาณ
โอ้ขอโทษไว้
แล้วทำไมต้อง อย่างนี้เลยทุกคนรถไว้
ใคร ไบร์ท
เอา
โอ้ขอโทษขอโทษ หนึ่งสองแป๊บนะ
มีไหมเหวี่ยงช่างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแต่ไปคุยในห้องน้ำ
ว่า
ไปไม่พอใจในห้องน้ำไม่ใช่ เอาพี่ทีมงานก็จะไม่ได้ยิน
ไม่จริงด้วยเหรอ
เออแล้วก็ มีแบบว่าแต่งหน้าไม่ถูกใจเอาเครื่องสำอางตัวเองเข้าไปเปลี่ยนใหม่ในหน้า ออกไปพี่เขาว่าแล้วพี่เขาก็บอกว่า ห้ามเอาเครื่องสำอางไปเปลี่ยนหน้าใหม่นะคะเขาแต่งให้ยังไงยังไงก็เป็นอย่างนั้น
เอา
โคตรฮาเลยอ่ะ
แล้วแต่งสวยกว่าไหม
ก็ไปแกล้งใช่หนอบ คิ้วไม่ถูกใจอย่างเงี้ย อายไลเนอร์บางไปก็ไปเติมมาเอาเองอะไรเงี้ย
เอา
เขาดูอะไรวะประกวดนี้
ความสวย
ไม่มีอย่างอื่นเหรอ
ความสามารถก็มี
มีบ้าง แต่หลักๆก็ความสวย
เพราะว่าก่อนคัดเข้ามาเก็บตัวเนี่ยก็เอาความสามารถแล้ว โอ้โหคิดดูซ้อมเต้นหนักมากเต้นเปิดงานอะแค่วันเดียวอะซ้อมเป็นเดือนอะแล้วเลิกตีทุกวันเลยโอ้โหหน้าแหกมาก
เป็นเด้อ
แล้วคิดดูก่อนจะถึงวันจริงอะ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรวะ การคัดรอบไม่มีเครื่องสำอางคิดดูดิพาพวกเนสอะหน้าแหกหมดแล้วอะ
รอบไม่มีเครื่องสำอาง
เออก็คือไม่ให้แต่งหน้าเลยตอนนั้นอะ
มีด้วยเว้ย
แบบรวบผมหมดแล้วก็
ตายทำไงทีนี้
ไม่ให้แต่งหน้าแล้วทุกคนแต่ละคนอะ
ทาแป้งเด็กก็ไม่ได้
ไม่ได้เขาจะเอาอีผ้าเปียกอะที่เช็ดนะ จะรู้เลยก่อนจะเข้าห้องอะเช็ดรอบนึงก็เข้าไป โหดมากอะแล้วแบบ
แล้วเนทก็ไม่ได้เขียนคิ้วเลย
ไม่ได้เขียนก็ไปอย่างนั้น ดีที่ทุนเน็ตดีอยู่
เลิกพูดก่อน3 วันนะ
พีเค ห่วย ก็
มือแล้วบางคนที่ลบเครื่องสำอางแล้วมือถือ
ก็มีก็แบบ ก็มีคนที่เน็ตไม่ได้นอนเป็นรูมเมทด้วยไงก็เห็นนะอ้าว ก็แบบรู้เลยว่า
อ้าวใครว่าจำไม่ได้ <laughs> เข้ามาด้วยเหรอ
รู้เลยว่าแบบโอ้โหหนามากนะรองพื้นอะ ลบมาแล้วก็คอนแทคเขาก็ไม่ให้ใส่นะจ๊ะ ตาลอยก็ตาลอยจ้า
ตอนนั้นจัดฟันยัง
เฮ้ยยังไม่จัด
อ๋อ แต่จัดนี้ก็คือไม่ได้เลยใช่ไหม
จัดได้รายการเนี้ย
จัดได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้จัดหมอยังไม่ให้จัด
บางคนที่หนึ่งอย่าง ปากเล็กใช่ไหม
ก็เลยนั้น โหมีแต่คนแบบคิดมากมากพอรู้ว่ามาถึงรอบไม่มีเครื่องสำอางอะพี่เคแบบ ตาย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 หน้าก็โทรมตาก็ดำสิวบางคนแพ้เครื่องสำอางทีเนี้ยสิวขึ้นโอ้ย
แต่ละคนน่ะเหรอ
สวยเลย
แล้วคนที่เข้าไปมีสิวไหม
คนไหนนะ
คนที่เข้าไปมีสิวไหม
เดี๋ยว ไม่มี
มีคนนั่งเนียนๆเหรอ
ก็โอเค แต่ว่า ก็ตาลอยมีอยู่พวกใส่คอนแทค
เนี่ยกี่คนนะสุดท้าย
15 คน
เอี้ย
รู้ไหมเก็บตัวเท่าไหร่ พี่เครู้ไหมเก็บตัวทั้งหมดเท่าไหร่กี่คน
60
50
จริงเหรอ
คิดดูผู้หญิง50 คนมาอยู่รวมกัน
เออ
มันจะเกิดอะไรขึ้นพี่เคคิดดูดิ
ตีกันตายมีไหมแย่งซีนกันด่ากันมีไหม
ไม่มีมีโอ้แต่จำได้ช็อตหนึ่งตอนที่ไปขอบคุณสปอนเซอร์รถจักรยานยนต์ยี่ห้อหนึ่ง เขา จะเหมือนแบบเวลาที่พี่กุ้งจะจัดการถ่ายรูปใช่ไหมต้องรู้จักพื้นที่กันอะ
อืม
ข้างหน้าต้องย่อ
อืม
ข้างก็จะไล่ระดับไปแล้วเนทตัวเล็กใช่ไหมเนทจะอยู่แถวหน้าเนทย่อคือแบบย่อก็ย่อแล้วเนทก็คือเนทย่อเต็มที่ของเนทแล้วอะแล้วบ่นมาจากข้างหลังอะบอกว่าอะไร จะบังอะไรนักหนาเนี่ยนะ นี่ก็เลยหันไปเอ้าแล้วมายืนไหมล่ะอีนี่นี่ แบบ
เออ
อะไรวะไม่รู้เรื่องแล้วแบบเพื่อนก็แบบอย่าไปสนใจไม่เข้า
แล้วมันเข้ารอบไหม สมหน้า
สนน้ำหน้ามัน นึกว่ามันจะเข้า ขาวซะ
มาละ พี่ดี เออ
ปกติท้องวงใหญ่มาขนาดนั้น มองบอล
ทำไมเนี่ย